สวัสดีครับเศรษฐกิจรายสัปดาห์นะครับสัปดาห์สุดท้ายของปีแล้วนะครับยี่สิบเก้าธันวาคมถึงหนึ่งมกราคมมีอะไรต้องติดตามกันบ้าง ก่อนดูสัปดาห์นี้ว่ามีอะไรดูสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะครับเพราะว่าน่าตื่นเต้นค่อนข้างมากนะครับมีหลายข่าวมีหลายปัจจัยที่น่าจะส่งผลถึงสัปดาห์นี้อย่างแรกดูภาพเศรษฐกิจเดือนพฤศจิกายนกันก่อนนะครับตัวเลขการส่งออกเดือนพฤศจิกาติดลบ สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นการติดลบที่น้อยลงนะครับเพราะว่าเดือนตุลาคมติดลบไป หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าติดลบน้อยลงนะครับแต่ว่าถ้าจะต้องมาพลิกเป็นบวกได้คงต้องมาดูครับว่าการส่งออกไปจีนและอาเซียนที่วันนี้ยังติดลบอยู่จะสามารถฟื้นได้แค่ไหนเพราะวันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนจากตลาดสหรัฐเป็นหลัก ข่าวอีกปัจจัยหนึ่งก็คือตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับของโรคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดมากขึ้น ในต่างจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพด้วยนะครับวันนี้รัฐบาลออกมาไม่ได้มีการล็อกดาวน์นะครับไม่ได้มีการจำกัดกิจกรรมเศรษฐกิจมากนักก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกทางเศรษฐกิจแต่ว่าต้องมาดูครับว่าจะสามารถควบคุมผู้ติดเชื้อได้แค่ไหน ข่าวที่สามครับกนง.มีการคงอัตราดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมาดูครับว่ากนง.เองจะใช้มาตรการในการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนเพราะสภาพคล่องในตลาดมีเยอะนะครับแต่กนง.ก็คงห่วงเรื่องสภาพคล่องไปสู่ธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับหรือว่าการจะอัดฉีดเงินเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มพวกนี้จะทำอย่างไรโดยเฉพาะการระบาดที่มากขึ้นอาจจะทำให้ยอดขายน้อยลงนะครับอาจจะมีปัญหาต่อเรื่องของการจ้างงานในอนาคตได้ตรงนี้ก็ต้องเป็นปัจจัยที่ต้องดูว่าเรายังเชื่อว่ากนง.ยังใช้มาตรการทางการเงินเชิงรุกได้อยู่นะครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไรคงต้องมาดูกันนะครับ ตลาดต่างประเทศนะครับก็มีทางด้านสหรัฐครับคุณทรัมป์เองสัปดาห์ที่ผ่านมาเองไม่ยอมเซ็นนะครับในเรื่องของงบประมาณเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบเศรษฐกิจ เก้าแสนล้านวันนี้ก็เซ็นไปแล้วนะครับคงต้องมาดูกันต่อไป ยู เค อี ยู นะครับก็บรรลุข้อตกลงกันได้ตอนนี้เองก็ไม่น่าจะมีความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจมากนักนะครับคงต้องจับตากันดูว่าจะปัจจัยเชิงบวกจะมีอะไรบ้างน้อยแค่ไหนอย่างเช่นเงินปอนด์จะกลับมาแข็งค่าก็คือเงินบาทเองคงจะอ่อนค่าเทียบกับเงินปอนด์จะเป็นอย่างไรมาดูพูดถึงเงินบาทก็ต้องมาพูดนิดนึงครับว่าวันนี้เงินบาทเองก็กลับมาแข็งค่าเทียบดอลลาร์สหรัฐค่อนข้างเร็วเหมือนกันปัจจัยสำคัญก็คือว่าก่อนหน้ามีผู้ติดเชื้อในประเทศเงินบาทก็อ่อนแต่วันนี้เองก็มีการควบคุมนะครับหรือว่าทางด้านเศรษฐกิจไม่ได้มีผลกระทบรุนแรงอย่างน้อยเองก็เป็นปัจจัยเชิงบวกเงินบาทเองก็กลับมาแข็งค่าได้อยู่สัปดาห์นี้นะครับก็คงต้องติดตามตัวเลขธปท.ครับที่จะรายงานตอนสิ้นเดือนนะครับวันที่สามสิบนี้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไรเรายังเชื่อว่าเป็นการฟื้นตัวที่ค่อนข้างช้านะครับอาจจะต้องมาดูเพราะว่าเดือนตุลาคมหดตัวด้วยซ้ำในด้านการบริโภคต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็ตัวเลขสัปดาห์หน้าก็คงมีเรื่อง ซี พี ไอ นะครับเรื่องของเงินเฟ้อต้องมาติดตามกันครับเรื่องของโควิดเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันแล้วก็ผลกระทบต่อเศรษฐกิจต้องติดตามกันครับวันนี้สวัสดีครับ